นี่แน่ ขอหน่อยเซ ไอ้แครี่เหรอ
Take a long time to find the answers I seek.
กัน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  ขอ ขอหน่อย นี่แน่ หมดเวลาเล่น อย่าให้มันตีเพื่อนเรา
Serene.
สวยครับ ขอ แค่ นี่ สวยครับ มีคนหลุดหรือเปล่า
Is one of the system's milder attacks.
มีแคลรี่หลุดหรือเปล่า
รีบตายรีบจบ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี What the? สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
The sound of the chime makes me feel so serene.
รอเหยื่อก่อน ถ้ามีนะ หายไปไหนกันหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Morin told me to take good care of this body.
เดี๋ยวม้ามันน่าจะ หนีได้วะ มันมีท่าม้วนตัว
I recommend you cease your resistance.
โอ้ย ถ้าม้วนทีเดียวน่าจะตามได้นี่ม้วน ม้วนสองทีเลยหรือ อึ๊บ นี่ไง ม้วนเก่ง ม้วนเก่ง ม้วนเก่ง
This is one of the system's milder attacks.
ไปแล้ว บ๊ายบาย
Does Veda truly serve the light?
นี่แน่
Will you find peace?
ขอหน่อยเซ
An ally has been defeated.
โอ้มันดูดเลือดว่ะ โอเมก้าตังนำต้นเกม ได้ double kill
Dragon and Slayer have appeared.
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
อะไรแวบๆโอมาโหไม่เจอนานเลยโอมา
An ally has been defeated.
ไบรท์แคลรี่เหรอ
It would take a long time to find the answers I seek.
กัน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 
Ultimate!
คือมันตายแล้วอะเราต้องหนีออกมาอืมหุ่น <laughs> ตกใจหมด
The sound of the chime makes me feel so serene.
ความตายเป็นของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
An ally has been defeated.
โอ้ โห ทำไมเดี๋ยวนี้โรมมิ่งนิยมใช้ Execute กัน
Morin told me to take good care of this body.
Slayer has been defeated.
รอด้วยจ้า
ป้อมเลนมังกรของ
An
โอ้โห
เราถูกโจมตี
ally has been defeated.
ขอ ขอหน่อย นี่แน่
Onslaught.
ตอนแรกมาไม่ทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Attacking target.
An ally has been defeated.
มันบุกป่าแล้วแล้ว
This will hurt. Does Veda truly serve the light?
หยอกหยอก หยอกหยอก หนีแล้วจ้า สองหนึ่ง เก็บฮิวด้วย <laughs>
ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
โอ้ยดีนะกลับมาก่อน อุ้ย ต้องออกไอ้ แหวนเลือดจะได้ยืนตลอดเวลา
An enemy has been defeated.
โอเมก้ากับไอ้กาโวล่า
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
ดันป้อมโคตรดี มาช่วยแล้วครับ
หมดเวลาเล่น ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมดเวลาเล่น อย่าให้มันตีเพื่อนเราโอเค
This reminds me of my days with Veda.
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ดันป้อมละกัน
Your team has destroyed a tower.
อย่า หู
It will take a long time to find the
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ห้าศูนย์ โอเมก้า
answers I seek.
ขอเจ็ดตัวได้ไหม
Your tower has been destroyed.
Morin told me to take good care of his body.
ป้อมหายไปแล้วครับ ให้แครี่ด้วย <laughs> เก็บเกือบหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไปไม่ทันจ้าไปไกลเกินน่ะ แอบตีป้อม อากลับ <laughs> โอ้ถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะแบบ
Attacking target.
อาจจะตายได้ป้อมระยะป้อม
This will hurt.
Dragon has been defeated.
This makes me stronger. That is not a good thing.
An ally has been defeated.
มาช่วยแล้วครับ บวกกันไม่รอเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
Shut down.
กันโซนหลังกันโซนหลัง โซนหน้าตาย
Enemy ultimate.
อื
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ม
คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว ทำลายศัตรูทั้งหมด
กลับอีกแล้ว ต้องได้แหวนไวๆ
Shut down.
สวยครับ
Double kill.
สวยครับ
เจ๋งแจ๋ว
I was. This makes me stronger.
ฮายาเดลนี้ เป็นแบบ carry number one นะ
That is not a good thing.
ถ้าหลุดนี่คือ ต้องมีคนหยิบแน่นอน
Dragon and Slayer have evolved.
ตอนนี้เขาก็แบนกันฮายาเตะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่มี ใครมาก็เก็บตังค์เลย
This is one of the system's milder attacks.
เล่นแล้วครับ แบนแล้วก็ ถอยไปแล้วกัน แล้ววิวนี่มันแม่นนะนี่ สวยครับ ผมตีดาร์กอยู่นะ
Enemy has been defeated.
โอเค
Makes me stronger.
Dark Slayer has been defeated.
That is not a good thing.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หลอกจ้า นี่เนี่ย จะถึกสักแค่ไหนออกมา โอ้ถึกว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตาย
Your team has destroyed a tower.
โห
This will hurt.
ไอ้ลาวิลนี่มันยิงรัวจริงๆเลย ตั้งแต่มีดาบสายฟ้ามันนี่ น่ากลัว แล้วก็ เนี่ย คอมโบทำลายป้อม
Your team has destroyed a tower.
Resistance. It will take a long time to find the answers I seek.
นิ่งครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยจ้า
Been defeated. Onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
สวยจ้า
เริ่มการวางกำลัง
เจอทีมดีก็ดีไป เจอทีมแย่ก็ใส่เงา เล่นโซโล่ แต่โซโล่เรื่องนี้เล่นง่าย เล่นง่ายกว่าทีมนะ สำหรับผม ทีมตึง โซโล่นี่คือ ตัวใครตัวมัน
Sound of the chime makes me feel so
ตัวใครตัวมันแบบนี้
serene.
ปึ๊บ
An ally has been defeated.
อ้าว อ้าว อุ้ยเสียวมันยกเหรออย่างงี้ เสียวเร็วมะ เติมเลือด เอ้ย ไม่ใช่ เติมมานาด้วย
Does Veda truly serve the light?
โอ้โห นี่แน่ หลอกจ้า ไม่มีเพื่อนอยู่เลยเมื่อกี้ เดินไปปิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
To take good care of this body.
เดินมาปิด
Holy Dragon has been defeated. Enemy ultimate.
อ้าว
Enemy double kill.
อ้าว อ้าว นึกว่าหลุดกันไม่หลุดเลย
An enemy has been defeated.
I was once Theta's sword,
มาแล้วจ้า
ป้อมเลน มังกรของเรา
but I am
Down.
ถูก โจมตี
unsure I was pointed at evil.
โกล่าน่าจะกันได้อะ หยอกหยอกหยอก
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
The sound of the chime makes me feel so serene.
Your tower has been destroyed.
มอมแตกหมดแล้ว เสียอยู่ไฟสองไฟเอง
Attacking target. It will take a long time to find the answers I seek.
นี่เน่ ต้องโซนดาร์ก โซนดาร์กโซนดาร์ก
This is one of the system's milder attacks.
อือหือ อือหือแย่แล้ว
Enemy double kill.
ออกมาก่อนเข้าทำไม
An ally has been defeated.
เข้าทำไมบ้านจะไหวปะเนี่ย
An ally has been defeated.
เวรกรรม
I was once Theta's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
เริ่มแปลกๆ เริ่มแปลกๆกันอยู่คนเดียว เริ่มแปลกๆต้องเคลียร์คีป
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
อย่าพึ่งแต่เพื่อนจะเกิดโอเค เริ่ม แปลกๆ
Your tower has been destroyed.
The sound of the chime makes me feel so
Your tower has been destroyed.
serene.
An enemy has been defeated.
สวย ครับ ขอแค่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่
An enemy has been defeated.
สวย ครับ ต่อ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 ได้ไหม นี่ อืม อย่าทำโอ้โห
Shut down. Shut down.
เออตายห้า
Has been defeated.
จบเป้า
An enemy has been defeated.
มีโควาล่าด้วย จบไหม
Your team has destroyed a tower.
น่าจะมีคนเกิดกี่คนเนี่ยสองคน ไม่มีคีฟมีคีฟกาวาล่า แล้วป้อม มาถอยครับ
Your team has destroyed a tower.
Does fate truly serve?
มันมาแล้วโอ้โห นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย ไล่ไล่แครี่
An ally has been defeated.
อืม
Ultimate!
อือ
An enemy has been defeated.
ตาย
Enemy double kill! Double kill!
ตีดักต่อตีดักต่อเพื่อนๆ
This will hurt.
เฮ้ย <laughs> ยา
An ally has been defeated.
กะ damage พลาดไป สวยครับ
Is growing stronger. That is not a good thing.
ยืนให้ยืนให้สายฟ้าช็อต เฮ้ย เรารอรีเลือด
Morin told me to take good care of this body.
จาก ไอแหวน จากสร้อยจากสร้อยสร้อยเขียว โอ้ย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 แล้วมีบัฟสายฟ้าโอ้โห โดนเมื่อกี้อาจจะตายได้ ออกมาเยอะ ต้องรอโอ้โห เสียฟิกเลย ต้องรอเพื่อนมากรุ๊ปกัน ตอนนี้ต่างคนต่างไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย มากันได้แล้ว
I was once Fate's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
ตีแล้วไม่สนใจแล้ว มีทั้งกาวาล่ามีทั้ง หมาม่วง มีคนหลุดหรือเปล่า
This is one of the system's milder attacks.
มีแคลรี่หลุดหรือเปล่า แคลรี่ตายนี่จบ
Bloodbath!
โอ้โห
You have defeated an enemy!
มีบัฟสายฟ้าช่วย
It will take a long time
Dominating.
มาแล้วครับเดินดีเดินดี
Your team has destroyed a tower.
จบแล้วแหละ โอ้ย
Have been defeated. Shut down.
อันตีกำลังจะรีโถเอ้ย
Defeated.
ไงก็จบอยู่ดี
An enemy has been defeated.
อืม
Victory!
Never stops burning. I no longer fight for Veda, but for myself.